หลากหลายเรื่องราวกับ Usuper.channel รบกวนกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
วัดลั่นหวง
เดี๋ยวนะ
ลั่นหวงตรงเนี้ยเกือบถึงเตาเหล็กเนี่ย
ว่า
เจลั่นหวงเขาก็มีเจดีย์สองหลังเจดีย์เก่ารุ่นเดียวกันเนี่ยแต่เขาใหญ่
จากว่า
แล้วโดด
ดวงไฟลอยจากเจดีย์วัดลั่นหวงไปที่วัด
ไปวัดหลวงพ่อก้อย
มหาเจดีย์ แล้ววันดีคือดี
แล้วก็ลอยจากนู่นลอยกลับมา
ก็กลับมาทางนี้ก็มี ดวงไฟ
คนเห็นกันทั้ง
ใหญ่ขนาดไหนครับ
หมู่บ้านโอ้โห
ดวงไฟนี้ใหญ่ขนาดไหน
ใหญ่กว่าล้อรถนี่อีก
ก็น่าจะประมาณใหญ่กว่าลูกนิมิตอะครับว่าง่าย
แล้ว ตอนเขาปลุกเสกอาจารย์นึกเขาปลุกเสกหลวงพ่อก้อยรุ่นหลังอ่ะ ลอยจากเจดีย์เข้าโบสถ์คนเต็มไปหมดยืนดูกัน
ๆนานอย่างครับเรื่องนี้เกิดขึ้นมานานยัง
นานหลายปีแล้ว ตั้งแต่หลวงพ่อนึกอ่ะอาจารย์นึกแล้วมาอาจารย์หวางนะนี่อาจารย์องค์ใหม่เนี่ย
โอ้ยฟั งแล้ว
สามอาจารย์แล้วเนี่ย
ฟังแล้วขนลุก <laughs> ไม่เลย
ผีดู
พี่ดูด้วยครับ
ผีมันดูมันเป็นป่านี่ถนนนี่มันแค่
แล้ววัดยังอยู่ไหมครับวัด
อยู่
ยังอยู่
เป็นทรงใหม่แล้วนะ
อ๋อเขาสะ
ไม่มีทรงเก่าเหลือแต่วัดหลวงพ่อก้อยเหลือแต่เจดีย์อย่างเดียวที่เก่า
อ๋ออ่าฮะผมจำได้แล้วหลวงพ่อก้อยวัดมหาเจดีย์
เขาเรียกหลายอย่าง วัดนอกวัดหลวงพ่อก้อยวัดมหาเจดีย์คือหลวงพ่อก้อยเป็นคนสร้างเกจิอ่ะ
อ่า อ่า อ่าครับ อ๋อวันนี้มีชื่อเรียกหลายชื่อด้วย
วัดนอกหมายความว่าอยู่ข้างนอกทุ่งสมัยก่อนอยู่ข้างนอกทุ่งแล้ววัดแกผีดุ
อืมอืมครับ
วัดแกอันนี้มันเจริญนะไฟฟ้าประปาเข้าถนนคอนกรีต
ไอ้ผีดูนี่น่ากลัว
แล้วนึกอะพอไปวัดนอกแล้วนึกอะว่าตรงนั้นอะเป็นป่าไผ่ป่ามะม่วงป่าไม้มืดไปหมดแล้ว ไม่มีทางเข้าอ่ะเขาจึงเรียกวัดนอก
อืม
เดินท้องนาไป มีงานทีกับพวกตลาดพนมก็ถือตะเกียงรั้ว
อืม
เดินลุยท้องนามางานกันน่ะ
ฟังแล้วขนลุกจัง
อันนี้มีแต่เปรตที่เนี่ย
เปรตเหรอครับ
เปรตแต่ก่อนข้างโบสถ์ฝั่งนู้นนะฝั่งถนนมีต้นปีบอยู่โบราณต้นไอ้กิ่งปีบก็จะยื้อมาหลังคาโบสถ์ก็ห้อยอยู่
อ่าฮะ
แล้วไอ้คนแก่บ้านเนี่ยติดกับบ้านผมเนี่ยเขาเรียนวิชามาเขาก็ลูดไฟมาขาม
ครับ
เขาเสกเป็นตัวต่อแล้วโยนไปเป็นต่อไปต่อย ต่อยเปรตร้องปี๊ดเนี่ย
โอ้ย
ไอ้เปรตจริงๆอ่ะ นี่ไม่เคยเห็นอย่างที่ว่าปากเท่ารูเข็มเลยถือว่าแขนยาวขายาวหน้ายาวตัวยาวแค่นั้นนะที่เคยเห็นน่ะ
อ่าฮะ
ที่เคยเห็นอย่างนั้นน่ะ
น้าเคยเห็นด้วยเหรอครับ
เอาโหเด็กๆอายุ10 กว่าขวบไปเห็นกันทุกคนนะรุ่นผมเนี่ย
หลังโบสถ์เนี่ยเหรอฮะ
ข้างโบสถ์นู้นน่ะมันมีเขาตัดก็
เอาครับ อ๋อ
ทิ้งไปแล้ว
อ๋อตรงนี้มันเป็นถนนไปแล้วอืม
มันอยู่ที่ต้นปีบมันห้อยต้นคือต้นโบสถ์มันอยู่เงี้ยต้นปีบมันมีกิ่งชี้อะไรเงี้ย
แล้วที่เขาว่าตัวมันสูงเท่าต้นตาลเลย
ใช่ใช่สูงเกิดยืนจากพื้นดินเนี่ยถึงกิ่งปีบอะ เนี่ยพ่อบ้านเนี่ยชื่อตามี
โอ้ อืม
เดินมาเราก็จะไปอาบน้ำกัน
อืม
ไปเห็นไอ้ชี้แกก็ลูดใบมะขามมาไปพวกสมัยก่อนเรียนวิชาเกษตรเป็นตัวต่อ
อ่า ครับ
ต่อยร้องปี๊ดเลยอ่ะ
โอ้โห ฟังแล้ว <laughs> ฟังแล้วมีเรื่องอะไรให้ชวนขนลุก
โอ้สมัย มันมีอะไรมีแต่ตะเกียงเจ้าพายุใช่ตะเกียงลานโบราณตะเกียงเขาเรียกตะเกียงลานตะเกียงรั้วแค่นั้นเอง
อืมครับ
ไปไหนมาไหนก็โอ้โหลำบาก เนี่ยแถวเนี้ยป่าทั้งนั้นเลยเนี่ย
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ทาง ช่อง Usuper.channel ด้วยนะครับ ฝากแชร์ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปของเรานะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆ เราก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ